แอฟ ทักษอรโพสต์คลิปโมเมนต์เล่นสโนว์บอร์ดทริปญี่ปุ่นกับทิมพิธาชาวเน็ตแห่แซวสนั่น เรียกได้ว่าเป็นทริปส่งท้ายปีที่อบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของแอฟ ทักษอรที่ควงลูกสาวน้องปีใหม่บินลัดฟ้าไปสัมผัสหิมะลมหนาวกันที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับพากันไปสัมผัสประสบการณ์เล่นสโนว์บอร์ดครั้งแรก โดยในทริปนี้นอกจากแอฟและน้องปีใหม่แล้วยังมีทิมพิธาอดีตสามีและน้องพิพิมลูกสาวร่วมเดินทางไปด้วยซึ่งแอฟได้โพสต์คลิปวิดีโอและรูปภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว AFFTAKSAORN พร้อมแคปชั่นว่า First time snowboarding ไม่ง่ายอย่างที่คิดวันแรกเลยได้เท่านี้แต่สนุกมากค่ะขอบคุณที่ช่วยดูแลทุกอย่างนะคะ ช่วงปีใหม่คนเยอะมากถ้าไม่มีคนช่วยคงไม่ได้เล่นพี่ปีเรียนกับน้องพิพิมยิ่งแฮปปี้สนุกแบบอยู่กันจนปิดเลยค่ะงานนี้ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของทั้งสองครอบครัวกันอย่างล้นหลาม บ้างก็แซวว่าแอฟกับทิมดูแลกันดีราวกับเป็นครอบครัวสุขสันต์แถมยังชมน้องปีใหม่และน้องพิพิมว่าน่ารักมากๆเล่นสโนว์บอร์ดเก่งกันทั้งคู่ อย่างไรก็ตามก็มีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิแอฟว่าไม่ให้เกียรตินนกุลนักแสดงหนุ่มที่กำลังมีข่าว โดยมองว่าการโพสต์คลิปที่มีทิมพิธาอาจทำให้นนกุลเสียความรู้สึกได้ ทั้งนี้แอฟยังไม่ได้ออกมาตอบโต้กระแสดราม่าดังกล่าวแต่อย่างใด